พยานก้อนทบไปเทลงไป
ที่เวลาก็ป้าไปคัดเผื่ออะไรมันเวลาก็ป้าเรียนไปคัด
ไม่ได้นะ
ว่า
คัดคือความยา
โอ้เนี่ยกำลังกินดี
คัดเกลือ
ความยาใช่ไหม
เลย
ผมมันมีใช้มีดยาว
ไม่เมื่อ
มันก็ว่าเอาผิวไปนั่นเอง
มันผ้ายา
ถึงที่ก็เอาผมยามันผมยาจริงไหมไม่มันเป็นปักบุ้มนะหมดเลยเรามาตั้งก็มันรุก
มันไม่ใช่บ่มยา เขา แค่ชุบป้ายน้ำยาเพื่อที่ว่าให้ความอุ่นเว้นอุณหภูมิการส่งออกเลย
ก็จุบที่
ลูกผิวนั่งเลยมันช่วยไปนั่นนะครับ
ก็จุบที่ตรงนั้นที่ตามใช่ไหม
น้ำยากันนอนกันทบกันราเข้าตู้ครับแล้วก็ไม่ฟัง
ครับ มันจะกัน มันจะกันบกแบบนี้
เพราะว่าก็จะมาตั้งกับบรรทุกเลยแล้วปักเจปักจุบยาทำให้แล้ว
ให้ซุกเสมอครับ
นั่นทุกเสมอ
ซุกเสมอ
กระดาษบางทีเรียนไม่ทุกที่
เก่งไหม
มันยังไม่เจ็บเริ่มก่อนเก็บกันอย่างทุกอยู่
ซุกแกเพราะว่ามันต้องไปให้ซุก
แล้วลูกนั้นบีได้ยิบลงมาลูกที่ผมยิบมาให้
เพราะว่า ซุกในปริงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันซุกไม่ถูกภู
เออ
ช่วยจัง
แกดูนั่นเลย
มีด้วย
มาด้วย
กูอยากจะทุน
ครับ
แต่ว่าต้มเจลาตีกินไม่เหมือน แม่ ทุเรียนทุเรียน ตัวเขาตัวอย่าง สูงแบบนี้ริบๆเลย เนี่ยตา น่าทำจัดแหล่งท่องเที่ยวด้วย เพราะที่มันเขาอะ ดู แต่ว่านี่ดีอย่างที่บนนี้ยัง
ได้เร็วแมวเลย สูงตาย
เออ เดี๋ยวตา ไอ้รอรอบเย็น
สูง สูงได้ ดูแต่ดูตี
ไอ้รอรอบเย็นกัน เดี๋ยวจะเอาอะไรกี่อย่าง โอ้ ชุดมาแล้ว สวย นี่ทำวิวขึ้นสร้างบ้านบนนี้สวยนะ มันเห็นภูเขาเลย
ใครก็อยู่บ้านข้างบน ต้นที่แถว มันร้อนหนาวหมดเลยธรรมดา ร้อนจัง หนาวพี่
มีอะไรเยอะ
น้องกิน
ได้ยินที่ว่ากิน สบายยัง
เอา
แล้วด้านข้างนู้นนะ ด้านหลัง นัวทุเรียนนะ ไอ้พวกนู้นใช้รถโฟร์วีลนั่นขึ้นบนเขานี่เก่งจัง นี่ดูนู่น พนักงานขึ้นมาขนปาล์มก็มาขนอันนี้กัน ทุเรียนอะไรเต็มหมด นู่น